สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตาม แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ผมก็จะมาทำการพูดคุยนะครับ วิเคราะห์เกี่ยวกับข้าวอายุอายุสั้นนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือข้าวสามเดือนนะครับ ที่ชาวนาส่วนใหญ่นิยมปลูกกันนะครับ เป็นบางภาคบางส่วนนะครับทำไมการทำข้าวอายุสั้นเนี่ยนะครับ หรือวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับข้าวอายุสั้นนะครับ ว่าเราพลาดกันตรงไหนทำไมเราถึงทำไม่ได้หนึ่ง หนึ่งตันต่อไร่นะครับ หรือท่านไหนที่ทำข้าวอายุยาวมาบ่อยๆเนี่ยหรือว่าทำกันมาจนหงุดหงิดนะครับ หรือว่ารำคาญหรือเบื่อกับพวกข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ และอยากจะหันมาปลูกข้าวอายุสั้นนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่าเราพลาดกันตรงไหน พี่พี่น้องชาวนาพลาดการทำข้าวอายุสั้นกันตรงไหนกันบ้างนะครับ บทที่หนึ่งเลยที่เราพลาดกันที่สุดก็คือการใส่น้ำช้านะครับหนึ่งเรื่องนะครับ ที่พี่น้องชาวนาพลาดสองใส่ปุ๋ยช้านะครับสามฉีดยาผิดเวลานะครับ ผิดช่วงหรือผิดวันนะครับ หรือผิดช่วงระยะของข้าวนะครับสี่เรายังไม่เข้าใจพันธุ์ข้าวนั้นๆว่าอายุกี่วันท้องกี่วันออกนะครับ แล้วใช้ระยะเวลากี่วันในการเป็นเมล็ดอ่อนแล้วออกรวงนะครับ หรือว่ากี่วันในการเกี่ยวนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ทีละเรื่องนะครับ ก็ลองคิดตามนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์ตามนะครับสำหรับท่านไหนที่ทำข้าวอายุสั้นแล้วได้เกินไร่เกินนาก็รับฟังกันได้นะครับ พูดคุยกันได้ บางทีผมอาจจะวิเคราะห์ผิดนะครับ หรืออาจจะวิเคราะห์ถูกก็แย้งได้นะครับ หรือว่าพิมพ์เขียนพูดคุยกันได้สำหรับเซียนเซียนอายุสั้นหลายๆท่านนะครับ ก็มีเก่งกันหลายท่าน แล้วก็เซียนเซียนกันหลายคนนะครับสำหรับคนทำอายุสั้น เดี๋ยวมาฟังการวิเคราะห์ของคลิปผมช่องของผมบ้างแล้วกันนะครับ ของการทำข้าวอายุสั้นเนี่ยว่าพี่น้องคนไหนที่เบื่อกับข้าวดีด หรืออยากจะเปลี่ยนการทำข้าวอายุยาวมาเป็นอายุสามเดือนนะครับ ทุกสามเดือนเกี่ยวสามเดือนเกี่ยวนะครับ ว่าเรามีวิธีการวิเคราะห์แล้ว ให้พวกท่านดัดแปลงทำกันยังไง แล้วให้ได้ผลผลิตเกินไร่เกินนา หรือได้ข้าวมากกว่าข้าวหนักนะครับ หรือข้าวหนึ่งร้อยยี่สิบวัน อ่าเรามาพูดถึงเรื่องแรกกันก่อน การใส่น้ำเร็วของข้าวอายุสั้นเนี่ย ผมจะแนะนำให้เริ่มใส่น้ำตั้งแต่ ข้าวอายุ แปดถึงสิบ วันนะครับ คือช่วงอายุข้าว เจ็ด ถึงสิบ วันเนี่ย นะครับ พี่ๆจะต้องฉีดยาตั้งแต่ข้าวอายุ เจ็ดถึงแปด วันแล้วนะครับ ยาฆ่าหญ้าหรือยาเก็บหญ้านะครับ เสร็จแล้วก็ให้หล่อน้ำเร็วนะครับ หล่อน้ำไม่เกิน สิบสอง วันเนี่ยต้องหล่อน้ำเสร็จแล้วนะครับ ทั่วแปลงนาแล้ว ฟังชัดๆนะครับ ไม่เกิน สิบสอง วันต้องหล่อน้ำแล้วนะครับ สิบสาม สิบสี่ เราจะทำการใส่ปุ๋ย นะครับ สิบสาม สิบสี่ เราจะทำการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ผสมกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ ก็ได้ หรือว่าไนโตรเจนเพียวๆก็ได้นะครับ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ให้ทำการฉีดยาตามตูดเลยนะครับ ยาที่แนะนำให้ฉีดยาตามตูดเนี่ยในช่วงไม่เกิน สิบห้า วันเนี่ยผมจะแนะนำให้ฉีดยาอีมาแมกตินนะครับ กับไทอะมิท็อกแซม นะครับ แค่สองตัวยานะครับ บวกกับกรดอะมิโน แคลเซียมโบรอน ธาตุรอง ธาตุเสริมปกตินะครับ ตามนี้ เสร็จแล้วให้พวกท่านทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้ให้ได้ สิบ วันนะครับ ข้าวก็จะมีอายุอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ ยี่สิบห้า เนี่ย ตั้งแต่ ยี่สิบห้า สามสิบ เนี่ย หรือ ยี่สิบห้า วันขึ้นไปเนี่ย ให้พวกท่านทำการ หว่านปุ๋ยนะครับ ยี่สิบห้า สามสิบ เนี่ยนะครับ ไม่เกิน สามสิบ วันเนี่ย ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ วันเนี่ย ให้เราทำการหว่านปุ๋ยรอบที่สองนะครับ ปุ๋ยรอบที่สองก็จะเป็นสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ บวกกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ หนึ่งต่อสาม นะครับ หว่านลงไปเลยแล้วก็ทำการฉีดยานะครับ ยาที่แนะนำให้ฉีดรอบนี้เราจะเป็นยาแรงนะครับ จะเป็น เวอร์ตาโกนะครับ หรือว่าพีวาทอน หรือว่ายาใดๆก็ได้ที่เป็นยาเกี่ยวกับหนอนกอนะครับ แล้วก็ยาบัวนะครับ หนอนกอบัว แล้วก็ ยาพวกตระกูลเชื้อราแมนโคเซปนะครับ หรือ พีโพเนปนะครับ เนี่ย เลือกเลือกใช้เอานะครับ เพราะว่าระยะนี้ข้าวจะเริ่มเหลืองนะครับ เสร็จแล้วก็ให้รอนะครับ รอไปจนข้าวได้อายุ สามสิบห้า สามสิบหก วันนะครับ หรือ สามสิบเจ็ด วัน ข้าวอายุสั้นเนี่ยเราจะนับวันอย่างนี้นะครับ แล้วรอไปจนถึงข้าวอายุ สี่สิบ ไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยรอบที่สามนะครับ ปุ๋ยรอบที่สามเราจะแนะนำให้ใส่ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ บวกกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับ หรือ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบสาม ห้า ยี่สิบเอ็ด เพียวๆก็ได้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ให้ทำการฉีดยา เหมือนเดิมนะครับยานี้เราจะใช้ยาแรงนะครับส่วนหลังๆเนี่ยเราจะเริ่มใช้ยาแรงแล้วนะครับเพราะว่าบั่วเราจะกลัวบั่วแล้วก็เราจะกลัวหนอนกอนะครับโดยเฉพาะหนอนกอเนี่ยนะครับมันจะไปมีปัญหาตอนออกรวงนะครับ มันก็ร้ายพอกันครับบั่วกับหนอนกอเนี่ย เป็นช่วงที่ผลผลิตมันลดลงนะครับเพราะว่าเราไม่เข้าใจเวลาในการฉีดยาในเวลาในการใส่ปุ๋ย เพราะว่าข้าวอายุสั้นเนี่ยมันเป็นข้าวเร็วนะครับจากการวิเคราะห์นะครับตามนี้ แล้วรออีก ไล่ไปนะครับไล่ไปช่วงๆก็เหมือนข้าวพันห้าสี่ห้าหนึ่งหรือว่า ตระกูลหกหนึ่งแปดศูนย์แปดเก้าเราจะใช้หลักการนี้ทั้งหมดนะครับไล่ไปไล่ตามคลิปผมไปเลยนะครับถ้าคนที่อยากเปลี่ยน นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ การใส่น้ำเร็วนะครับแล้วเราจะไม่เปียกสลับแห้งนะครับเราจะหล่อน้ำใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับหรือว่าหล่อน้ำฉีดยาแล้วใส่ปุ๋ยอย่างนี้นะครับเราจะทำการหล่อน้ำเสร็จทุกครั้งเราจะต้องมีการทำอะไรกับข้าวเช่นเราหล่อน้ำไปเราจะต้องฉีดยาหรือใส่ปุ๋ยนะครับต้องทำอย่างนี้ แต่ถ้าน้ำในนาแห้งปล่อยครับปล่อยให้แห้งไปเลยถ้าเรายังไม่คิดจะทำอะไรอย่างเช่นว่าน้ำมันแห้งเราบอกว่าเราอยากจะเติมน้ำใส่ข้าวนะครับ ก็ให้ทุกท่านซื้อยามาเลยนะครับเติมน้ำเสร็จต้องซื้อยาหรือต้องซื้อปุ๋ยมาหว่านนะครับเพื่อกระตุ้นให้ข้าวโตตามที่เราหล่อน้ำนะครับนี่คือหลักการคิดการทำข้าวอายุสั้นให้ได้ผลผลิตนะครับเกินไร่เกินนานะครับอันนี้เป็นทฤษฎีของผมนะครับที่ผมประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ทำได้มาแชร์มาบอกนะครับ ส่วนยาเนี่ยอัตราที่เราจะใช้ยาในช่วงแต่ละวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะนับให้ฟังนะครับแล้วจำหรือจดไว้ก็ได้นะครับ ช่วงแรกเนี่ยเราจะใส่ยาฆ่าหญ้านะครับคือช่วง เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยเราจะใส่ยาฆ่าหญ้าบวกกับยาเพี้ยไฟนะครับก็คือไทอะมีท็อกแซมนะครับหรือยากลุ่ม ซี เอ นะครับจำไว้นะครับพวกแมลงปากดูด ยาเหล่านี้จะดูดซึมเข้าท่ออาหารนะครับ ทำให้มันดูดซึมอยู่ในท่ออาหารทำให้พวกแมลงหรือพวกศัตรูที่เป็นปากดูดเนี่ยร่วงนะครับหรือตาย แต่ค่อยๆตายนะครับ อ่า เจ็ดถึงสิบ วันเราฉีดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะไปฉีดกันอีกทีหนึ่ง ตอนช่วง สิบเจ็ดถึงสิบแปด วันนะครับหรือ สิบเก้า วันเราจะฉีดอีกรอบหนึ่ง นะครับ เป็นอันนี้ที่พูดมาจะเป็นยาถูกนะครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด วันเราจะฉีดพิโพนิลนะครับไทอะมีท็อกแซม อีมาแมกตินนะครับสามตัวยาแมลงนะครับส่วนยาเสริมเนี่ยก็ตามคลิปเลยนะครับใส่ได้แต่อันนี้เราพูดถึงแมลงนะครับ ที่เป็นตัวทำให้ผลผลิตข้าวอายุสั้นตกต่ำหรือแย่ลงนะครับ เสร็จแล้วก็นับไปนะครับสิบแปดและสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเห็นไหมครับมันจะไปตกเจ็ดวันพอดียาถูกจะเริ่มหมดฤทธิ์นะครับหรือว่าฤทธิ์อ่อนยี่สิบห้าวัน เราจะทำการฉีดยาแพงนะครับยาแพงในที่นี้เช่นหนอนกอนะครับ หรือเวอร์ตาโก เวอร์ทูหรืออะไรก็ได้ที่เป็นยาแรงๆนะครับเกี่ยวกับหนอนกอบัว นะครับเชื้อรานะครับ เราจะเน้นหลักๆนะครับแล้วก็นับไปนะครับฉีดเสร็จเราก็นับไป นะครับนับไปยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับสามสิบใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามฉีดยาอีกแล้วเห็นไหมครับสามสิบสามเราจะงวดนี้เราจะใช้ยาถูกนะครับเป็นอีมาแมกตินพิโพนิล แล้วก็ไทอะมิท็อกแซมหรือ ยาตระกูลใดก็ได้ที่เป็นกลุ่ม สี่ เอ นะครับหรือเป็นพวกอะมิดาคอพิกอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับหรือว่าสตาร์เกิลอะไรพวกนี้มันเยอะแยะนะครับยามีเยอะแยะเลือกใช้ตามที่เราเคยใช้นะครับอันนี้คือนับช่วงเวลาให้ฟังนะครับเสร็จแล้วตอนได้สามสิบสามวันเรานับไปครับสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบเห็นไหมครับเจ็ดวันสี่สิบวันเราจะใส่ปุ๋ยนะครับรอบที่สาม ใส่ปุ๋ยรอบที่สามรอบนี้เราจะใส่ปุ๋ยเร่งออกนะครับหรือว่าเร่งท้องหรือเร่งสร้างรวงอ่อนนะครับซึ่งถ้าเราใส่ช้ากว่านี้นะครับมันจะทำให้เราไม่ได้เมล็ดที่เยอะนะครับแต่เราจะไปได้น้ำหนักแทนซึ่ง น้ำหนักเคยพูดไว้คลิปที่แล้วแล้วนะครับว่าเราจะฉีดปุ๋ยเกล็ดเพิ่มน้ำหนักเอาเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเพิ่มน้ำหนักนะครับ เสร็จแล้ว สี่สิบวันนะครับฟังดีๆนะครับสี่สิบวันเราใส่ปุ๋ยเสร็จเราจะนับไปอีกสามวันนะครับสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเนี่ยเราจะต้องฉีดยานะครับ ยาที่ใช้รอบนี้ก็จะเป็นยาที่แพงนะครับเน้นเลยว่าแพงเน้นหนอนกอเน้นบัว เน้นเชื้อรานะครับขอเก่งๆยาที่พวกท่านหาได้ขอเก่งๆสามตัวนะครับสามตัวนี้ขอเก่งๆนะครับ เสร็จแล้วก็นับไปนะครับสี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าวันห้าสิบห้าวันเนี่ยเราจะเริ่มฉีด ออติว่านะครับออติว่าหรือว่าดูก่อนว่าข้าวกลมกัดหางปลาทูยังถ้ากัดแล้วกลมแล้วก็ฉีดออติว่าได้เลยนะครับไม่ต้องไม่มีปัญหาอะไรฉีดได้เลยนะครับ ออติว่ารอบนี้เราจะเริ่มใส่ปุ๋ยเกล็ดเข้าไปแล้วเห็นไหมครับเพราะว่าเราจะเริ่มสิบวันห่างจากการใส่ปุ๋ยเราจะเริ่มมีการใส่ปุ๋ยเกล็ดนะครับอันนี้เป็น หลักทฤษฎีที่วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ของผมที่ ผมวิเคราะห์ให้ฟังนะครับสำหรับหลักการความสำเร็จนะครับที่ได้เกินไร่เกินนานะครับสำหรับข้าวอายุสั้น แล้ว แล้วก็นับไปต่อนะครับจากห้าสิบห้าแล้วเนี่ยเราก็จะนับไปหกสิบห้านะครับ ก็จะฉีดเร่งออกหกสิบห้านะครับ มันน่าจะไม่ถึงหกสิบห้านะครับประมาณหกสิบกว่าวันหกสิบสอง หกสิบสามวันเราจะเร่งออกนะครับแล้วไปฉีดจบอีกทีตอนช่วงเจ็ดสิบกว่าวันนะครับอันนี้คือหลักรอบห้ารอบหกนะครับมันจะไล่เป็นรอบๆไล่เป็นระดับไปนะครับแนะนำสูตรยาเนี่ยหรือว่าสูตรปุ๋ยสูตรยาเนี่ยแนะนำให้ไปดูห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับสูตรยาส่วนสูตรปุ๋ยเนี่ยทำตามหกหนึ่งนี่ได้เลยนะครับเพราะว่า เราไม่มีเวลาทำคลิปนะครับพูดง่ายๆผมไม่มีเวลาทำคลิปอันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องวิเคราะห์ให้ฟังนะครับเกี่ยวกับข้าวอายุสั้น อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาฟังวิเคราะห์ของผมมั่งที่ชาวนาส่วนใหญ่ไม่ได้กันนะครับอย่างแรกเลย พวกท่านใส่น้ำช้านะครับ กว่าจะใส่น้ำได้ก็ตกไปยี่สิบวันแล้วนะครับ กว่าจะใส่น้ำนะครับ พวกท่านก็ไม่ใส่นะครับ จะใส่ปุ๋ยเร็ว พวกท่านก็ดันไปใส่ยี่สิบวันนะครับ ในรอบแรก รอบสุดท้าย หรือรอบสอง พวกท่านดันไปใส่สี่สิบวัน สี่สิบวันคือข้าวออกแล้วนะครับ ข้าวเริ่มมีรวงอ่อนอยู่ในท้องแล้ว เห็นไหมครับ ผิดช่วง ยาก็ผิดนะครับ ยาก็ให้ฉีดทุกเจ็ดวัน แต่พวกท่านเคยทำนะครับ พูดง่ายๆเคยทำข้าวอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวัน มันจะมีอาการรู้สึกว่าใส่ปุ๋ยเยอะใส่ยาเยอะ นี่แหละครับ คือนิสัยของข้าวเบานะครับ ข้าวเบาเป็นข้าวที่ลงทุนแต่เงินเร็วนะครับ พูดง่ายว่าถ้าท่านทำตามหลักการหรือทำตามที่ผมวิเคราะห์มาเนี่ย พวกท่านลง หกหมื่น พวกท่านได้กลับมาแน่ๆ หก หกถึงเจ็ดหมื่นได้แน่ๆนะครับ หกหมื่น ได้แน่ๆกลับมาครึ่งต่อครึ่งนะครับ สำหรับข้าวอายุสั้น ส่วนการลงทุนข้าวอายุยาวเนี่ย พวกท่านตามตามตามทำตามธรรมชาติ ทำตามสิ่งแวดล้อม ทำตามนิสัยของข้าวนะครับ มันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ คนละนิสัยกันเลยนะครับ ข้าวอายุสั้นเนี่ยเราจะใช้ยายายาถูกผสมกับยาแพงนะครับ แต่ละช่วงเวลามันจะใช้ต่างกันนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะเดี๋ยวผมจะมาพูดวิเคราะห์ให้ละเอียดขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้ทำอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเราเป็นหลักการในนี่ แล้วเดี๋ยวฤดูฝนเนี่ยผมอาจจะลงข้าวหนักให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ เป็นพวกตระกูลแปดห้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าวิเคราะห์ให้ฟังแล้วกันแปดห้าเดี๋ยวดูกัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าข้าวระดับแตกกอใหญ่ๆแล้วแบบอึบๆเนี่ยมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมทำให้ดูข้าวหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ หรือไม่แน่อาจจะลงเก้าห้าไปเลยนะครับ หน้าฝนลองของกันสักหน่อยนะครับ ก็วันนี้พูดคุยนะครับ ถ้าคิดอยากจะทำข้าวอายุสั้นให้ได้เกินนา ต้องเปลี่ยนอคติการทำข้าวอายุยาวออกไปเลยนะครับ อายุยาว ยี่สิบ ใส่ปุ๋ยนะครับ สี่สิบ ใส่ปุ๋ย หกสิบ ใส่ปุ๋ย ฉีดยา ยี่สิบ ใช้ยาแพง สี่สิบ ใช้ยาแพง หกสิบ ใช้ยาแพงนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะใช้ยาแพง สาม ช่วง แต่ไม่ฉีดบ่อยนะครับ ไม่ฉีดที มันจะใช้การปล่อยแห้ง ปล่อยแห้ง ปล่อยแห้ง เพื่อให้แมลงไม่กวนนะครับ ส่วนอายุสั้นเนี่ย มันจะใช้หลักการคนละหลักการกันเลยนะครับ มันจะไม่มีคำว่าแห้งมาเลย มันจะใส่น้ำฉีดยาใส่ปุ๋ย ใส่น้ำฉีดยาใส่ปุ๋ย แล้วก็ใส่น้ำฉีดยาใส่ปุ๋ยนะครับ มันจะไม่มีเวลาพัก ถ้าคนทำข้าวอายุสั้นจะรู้นะครับว่าตอนเราเติมน้ำใส่ เราฉีดปุ๋ย เราฉีดยา ปล่อยไว้ไม่เกิน เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยน้ำจะเริ่มเหลือคือขุกขิกนะครับ ลองลองถามได้คนที่ทำอายุสั้นหรือพี่ๆที่ฟังอยู่เนี่ยพี่พวกพี่ๆจะเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายว่าข้าวอายุสั้น มันกินน้ำเก่งนะครับ มันดูดน้ำเก่ง มันกินน้ำเก่งนะครับ อัตราการแตกแตกกอต่ำนะครับ ต่ำในที่นี้ก็คือ ถ้าเราหว่านหนาเนี่ยมันจะไม่แตกกอเลยนะครับ ถ้าหว่านในอัตราที่บางเนี่ยมันจะแตกนะครับ แต่ก็แตกไม่มาก ก็แนะนำ ข้าวอายุสั้นนะครับ อัตราการเฉลี่ยของการหว่านก็บอกแล้วนะครับ สองจุดเจ็ด นะครับ นี่คือหนาสุดนะครับ สองจุดเจ็ด เนี่ยคือว่าหนาสุดแล้วนะครับ แต่แนะนำถ้าเราดูแลน้อยๆใช้ยาถูกๆก็ สองจุดห้า นะครับ ไม่เกิน สองจุดเจ็ด นะครับ อันนี้สำหรับข้าวอายุเบานะครับ ลองวิเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์ตามแล้วก็คิดตามในสิ่งที่ผมอธิบายนะครับ เผื่ออาจจะได้ผลผลิตกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะเปลี่ยนการทำข้าวอายุหนัก ที่ว่าทำปีละสามครั้งนะครับสำหรับพวกพี่ท่านไหนที่มีน้ำตลอดปีนะครับ แล้วอยากลงข้าวอายุเบาหรือข้าวสามเดือน หรืออยากจะทำปีละสี่รอบ นะครับ ก็สามารถเอาทฤษฎีหรือเทคนิคการทำอันเนี้ยไปลองได้นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าเนี่ย ผมคิดสูตรใหม่นะครับ ที่เราอาจจะได้ไร่ละหนึ่งเกียนสี่สิบหรือหนึ่งเกียนสามสิบถังนะครับ ผมเหมือนจะเจอทฤษฎีใหม่ละเหมือนจะได้ละเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ จะเพิ่งเอาตามนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองทำแล้วก็ลงคลิปให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวให้จบฤดูกาลนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็จบคลิปไปนะครับกับสำหรับการวิเคราะห์ข้าวอายุสั้นที่ชาวนาว่าทำยากและไม่ได้ผลผลิตกันนะครับ มันเป็นเพราะว่า พวกท่าน ใส่ยูเรียเกิน ตัวท้ายไปนั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆสั้นๆนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะครับ จะทำให้คิดอยู่สามอย่างนะครับ ใส่ปุ๋ยให้ไว ใส่ยาให้ไว ใส่ปุ๋ยให้ถูก ใส่ยาให้ถูกนะครับ จบ ก็วันนี้ก็ถ้าชอบก็กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังแล้วก็รับชมนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ